ค่ะก่อนที่เราจะรับประทานเนาะเราก็จะโรยทับทิมเนาะ โรยทับทิมสด แล้วก็น้ำทับทิมค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะอันนี้เป็น Coza มาโรอะไรนี่แหละ เราก็จะตัดเนาะเราจะทำยัดไส้วันนี้ค่ะ เอาไส้ออกค่ะบิสมิลลาห์ เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อค่ะไปผัดใส่ข้าวใส่อะไรเนี่ยเนาะเราก็จะมายัดไส้เนาะ คนที่นี่เขาชอบทานกันนะบ้านคุณแม่คุณย่าเนี่ยเขาก็ทำค่ะ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าจะ แตกค่ะ ไม่งั้นข้าวจะแบบเหมือนไม่อยู่อะไรเงี้ย เราก็จะเอาข้าวอันเก่านะคะข้าวที่เราซื้อมาเป็นข้าวหมกข้าวอะไรที่เหลืออยู่ปก ก็เอามาผัดใส่เลยค่ะเพราะปกติที่นี่เขาจะเป็นข้าวใช้ข้าวสวยเออไม่ใช่ ใช้ข้าวสารค่ะ ใส่ข้าวสาร แต่ว่าเราว่าแบบใช้ข้าวสารนะจะต้มนานไปหน่อยอะไรอย่างงี้ไง อันนี้พอดีข้าวเหลืออยู่ก็เออ มีเนื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาผัดใส่ซะเลย ประยุกต์เอาอุ้ยแตกแล้ว แตกแล้ว แตก อันนี้ต้องเบามือ ค่ะไม่จำเป็นต้องเอาออกหมดก็ได้ค่ะไส้อะไรนี่เขาก็กินได้เหมือนแตงเหมือน เหมือนแตงแตงอ่อนเหมือน เขาเรียกอะไรนะ ปกติเราก็ทำแทนมะเขือแกงเขียวหวานแกงแดงแกงอะไรเนี่ยค่ะใช้ลูกอันนี้เลย ค่ะขอตัวเอาไส้ก่อนค่ะเอาไส้ออกให้หมดก่อน นี่ ค่ะ ประมาณนี้เนาะถ้าออกจนหมด เนื้อบดค่ะ มะเขือเทศค่ะ มันฝรั่งค่ะ หอมค่ะ อันนี้เป็นบักโดนิสค่ะ มะนาวแห้งค่ะ อันนี้ทับทิมค่ะจะแกะทับทิมใส่ไปด้วยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นน้ำทับทิมเนาะจะเป็นน้ำข้นๆแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของข้าวที่ที่เหลือเนาะ ที่ซื้อข้าวหมกมาแล้วเหลือ ค่ะ อันนี้เป็นโคซ่าที่เราแกะไส้ควักไส้ออกเนาะ ค่ะ เราก็จะมาผัดไส้โคซ่ากันเนาะ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ใส่หอมค่ะ ผัดหอมให้หอมเลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะหอม จากนั้นเราจะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ อันนี้เราจะให้เขาเละๆเนาะ ก็เลยสับแบบนี้ โอเค ค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ประมาณหนึ่ง ใส่กระเทียมขิงค่ะ ใส่ผงขมิ้นค่ะ งั้นเราจะใส่ผงอันนี้ละค่ะ อันนี้ที่เราซื้อมาเป็นผง Seven Spice ผง Seven Spice ค่ะ อันนี้เป็นสต๊อก ใส่อันนี้อันเดียวนะ อร่อยเลย เหมือนเราใส่ผงทั้งหลายแหล่ลงไปค่ะ ใส่เกลือค่ะ พริกไทยค่ะ ค่ะ เราจะใส่เนื้อลงไปนิดหน่อยค่ะ หอมมากเลย หอมผง Seven Spice ค่ะ เราจะผัดให้เนื้อสุกเนาะ เราก็จะใส่ tomato paste เนาะลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะใส่ข้าวเนาะ เราจะใส่ข้าวปกติเนี่ยเขาจะเป็นข้าวเป็นข้าวสวยค่ะ อันนี้ข้าวที่เรา เหลือจากที่เราซื้อข้าวหมกมาเนาะ เราก็จะเอามาใส่เลย ง่ายดีค่ะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ทุ่นเวลาในการต้มค่ะ ค่ะ ประมาณนี้เลย ใส่บักโดนิสค่ะ ค่ะ แล้วก็จะผัดให้เข้ากันแค่นี้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ไส้โคซ่าของเราที่เราผัดเสร็จแล้ว ค่ะ เราก็จะมายัดไส้โคซ่ากันเนาะ ทำแบบนี้ค่ะ ถ้าข้าวเหลือจะใส่ในกะหล่ำปีค่ะ กะหล่ำปีก็คือเอาใบกะหล่ำปีไปไปลวกเนาะ ให้สลดอะไรเงี้ย ถ้าเหลือ ค่ะ นี่ประมาณนี้เลย ถ้าเป็นข้าวที่แบบเป็นข้าวสารเนาะ ถ้าเราผัดกับข้าวสารไม่ไม่ต้องใส่จน จนแน่น เพราะว่าเดี๋ยว แบบเหมือนข้าวสารเขาจะจะพองเนาะ จะสุกอะ จะจะใหญ่แล้วก็จะทำให้ ตัวโคซ่านี่แตก แต่อันเนี้ยยังไม่เขาเรียกอะไรนะ ยังไม่ได้ยัดข้าวลงไปก็แตกแล้ว เพราะว่างัด งัดเม็ดออกมา ค่ะ ค่ะ โคซ่ายัดไส้ค่ะ ค่ะ อันนี้ข้าวที่เหลือเนาะ จาก เรายัดไส้โคซ่าเนาะ อันนี้เป็น ใบกะหล่ำค่ะ ที่นี่เขาจะเรียกว่ามันฟูบ ถ้าเราเราเราห่อแบบนี้เนาะ โอเค เราก็จะห่อไปเลยค่ะ นี่ จริงๆเขาเขาห่ออันกันเล็กๆกว่านี้นะ จะห่อเล็กห่อใหญ่ก็ได้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ นี่ ว้าว อันนี้คือมันฟูฟของเราค่ะ ค่ะ เราก็จะมาจัดเรียงกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มค่ะ อันนี้เป็นโปเตโต้เนาะ จะเรียงโปเตโต้ไปก่อนเลย ค่ะ เป็นมะเขือเทศหั่นแว่นค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะวางโคซ่าลงไปค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นมันฟูฟค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยกไปตั้งไฟเนาะ ค่ะ พอเรายกมาตั้งไฟเนาะ เราก็จะเติม น้ำซอสลงไปค่ะ อันนี้เป็น มะเขือเทศ paste tomato paste ค่ะ กับน้ำ ใส่พริกค่ะ ใส่มะนาวแห้งค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ ใส่ประมาณนี้เลยค่ะ ใส่ให้ท่วม จากนั้นเราจะปิดฝาไว้นะคะ รอให้โคซ่าเขาสุกค่ะ ค่ะสุกแล้วค่ะ นี่เราจะตักขึ้นมาเลยเนาะ บิสมิลลาห์ จะราดน้ำนิดหน่อยด้วยค่ะ ค่ะ ค่ะ โคซ่ากับมันฟูฟเนาะของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้ ที่เราจะรับประทานเนาะเราก็จะโรยลมมานค่ะ เอ่มทับทิมค่ะ มากน้อยก็แล้วแต่เราเลย อันนี้เป็น เป็นขวดน้ำทับทิมค่ะ ทับทิมกลั่น บิสมิลลาห์ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ ได้เวลาชิม เราจะชิมโคซ่าก่อนเลย บิสมิลลาห์เราะห์มานิรเราะฮีม บิสมิลลาห์ อร่อยค่ะ แต่ตอนนี้ร้อน <laughs> อร่อย อร่อย อร่อยมากค่ะ อร่อย อันนี้เป็นมันฟูบ กะหล่ำปีค่ะ ข้าวห่อกะหล่ำปี ค่ะ อร่อยดี อร่อยมากๆค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย โคซ่าคือกำลังดี ไม่เละเลยค่ะ อร่อยมาก